วันนี้พบกับคุณเปิ้ลดีคอนแทคนะคะ เปิ้ลจะพามาพบกับคุณพี่ท่านหนึ่งที่มีปัญหาทางด้านดวงตา ขณะนี้ตาข้างขวาได้บอดสนิทไปแล้วนะคะ เหลือข้างซ้ายอีกข้างหนึ่งก็ยังเป็นต้อหินอยู่ แล้วก็มีอาการที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลฟื้นฟูด่วนมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แดงคะ
ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคผมตาผมเป็นทั้งต้อกระจกต้อหิน ข้างขวานี่มันก็มองไม่เห็นไปแล้ว
อ๋อข้างขวามองไม่เห็นไปแล้วนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็เหลือข้างซ้าย
ค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นเป็นอะไรมาก่อนคะ ตาเป็นอะไรมาก่อน
มันเป็นทั้งต้อกระจกต้อหิน ต้อกระจกผ่ามาหมดแล้ว
อ๋อ ต้อกระจกผ่าแล้ว
แล้วมันกลับมาเป็นต้อหิน
อ๋อ เป็นต้อหินซ้ำทั้งสองข้างเลยไหมคะ
ซ้ำ ทั้งสองข้าง
แล้วก่อนหน้านั้นเป็นยังไงคะ ตาข้างขวาถึงมองไม่เห็นไปแล้วอะค่ะ
มันตาข้างขวามันทีแรกจะผ่านี่มันไม่มีคิวผ่าช่วงโควิดด้วยสุดท้ายมันก็บอดสนิทที่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะแต่ตอนนี้ข้างซ้ายยังเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
ข้างซ้ายยังเห็นอยู่ก็
ก่อนที่จะกินดีคอนแทคการมองเห็นเป็นยังไงคะ
มันก็ยังมัวมัว เวลาเราดูทีวีนี่มันจะพร่ามัว
ค่ะ
หลังจากได้กินไอดีคอนแทคเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นจากน้ำตาไหลคันหัวตา
คันหัวตา
ปวดตามันก็เริ่มดีขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่
ค่ะปวดตา น้ำตาไหล
ปวดตาเดี๋ยวนี้
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ค่ะ การมองเห็นเป็นยังไงคะ เวลาดูทีวี ดูมือถือ
การมองเห็นก็เห็นชัดขึ้นกว่าเก่า
การมองเห็นเห็นชัดขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
พี่แดงลองบอกกับท่านผู้ชมสิคะว่า ยืนยันว่ากินดีคอนแทคจริงๆ
ผมกินดีคอนแทคจริงๆครับกินก็ได้ผลนะตาหลังจากตาผมเป็นทั้งต้อกระจกต้อหินเนี่ยพอแล้วตอนนี้ก็ ต้อกระจกก็ไปผ่ามาแล้วแต่ตอนที่เป็นต้อหินเนี่ย
ค่ะ
แต่พอได้รับผลิตภัณฑ์ไอ้ดีคอนแทคเนี่ยกินก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นมองชัดขึ้น ดูหน้าจอทีวีมันก็สว่างขึ้น
ค่ะ แล้วอาการคันตาน้ำตาไหลเป็นยังไงคะ
การคันหัวตาน้ำตาไหลแล้วปวดเบ้าตามันก็ลดลง
อาการที่คันหัวตา น้ำตาไหล ปวดกระบอกตาเบ้าตา ตอนนี้หลังจากที่รับประทานดีคอนแทคแล้ว ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสายตาดวงตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นต้อกระจกและเป็นต้อหินเหมือนอย่างพี่แดงนะคะ แนะนำผลิตภัณฑ์ dcontact X นะคะ ตัวนี้จะช่วย ฟื้นฟูและก็แก้ปัญหาดวงตาที่ท่านเป็นอยู่ ต้องการรับคำปรึกษาเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ dcontact X ติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ คุณเปิ้ลยินดีให้บริการ วันนี้เปิ้ลกับพี่แดงขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับประสบการณ์ของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค นะคะ ซึ่งใช้แล้วเห็นผลนะคะ ก่อนที่เราจะถามความรู้สึกของคุณวัดเรียกคุณลุงวัดแล้วกันนะคะ แล้วก็คุณป้าแมวเนาะอยากถามความรู้สึกของป้าแมวก่อนว่าในวันที่สามีเนี่ยหมอบอกว่าจอประสาทตาเสื่อมตาจะบอดแล้วมองไม่เห็นแล้วเนี่ยป้าแมวรู้สึกยังไง
จ้ะ ก็คุณหมอบอกไม่มีโอกาสที่จะหาย ก็เสียใจแต่ก็ไม่พูดนะก็บอกไม่เป็นไรฉันจะรักษาเธอให้หายก็จะบอกงี้ แต่จริงๆในใจเนี่ยคือน้ำตาร่วงอ่ะ ก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรหรอกฉันจะรักษาเธอให้หายก็ไปกันเรื่อยทุกที่เสร็จแล้วก็มาอยู่บ้านก็หลายวันแล้วคนก็บอกว่าเขารู้กันไงเขาบอกตายแล้วยายแมวเลี้ยงผัวตาบอดแต่ถามว่าเสียใจไหมเสียใจมากคิดว่าเขาไม่หายแต่จะรักษาไปจนเขาดีขึ้นนะคะใจชื้นแล้ว
ก็คือ
ก็ร้องไห้นะร้องไห้
ก็ได้ดีคอนแทคนี่แหละที่ว่ามันเริ่มดีขึ้นตอนพอดีคอนแทคครับ
แต่ถามว่ารู้สึกเสียใจไหมเสียใจมากเพราะว่าก็คือเสาหลักนะมันคือหมดเลยเราก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วก็บอกไม่เป็นไรต้องหายก็พยายามก็มาได้ตัวนี้แหละก็ถึงได้หายแล้วก็ดีขึ้นก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็เสียใจมากเลยแหละ
หลายคนนะคะ มีความกังวลว่าจะใช้ได้ผลจริงไหมจะเห็นผลจริงไหมในวันที่เราตาเนี่ยมันแทบเรียกว่าจอประสาทตาเสื่อมนี่คือตามองไม่เห็นนะคะมันบอดไปเลยนะคะแต่ยังไม่ได้เป็นถึงขั้นที่ว่าจะฟื้นฟูไม่ได้ในวันที่ป้าแมวเนี่ยคาดหวังไหมคะว่าการทานดีคอนแทคจะดีขึ้น
ก็ ไม่คาดหวังเท่าไรหรอกนะเพราะว่าคุณหมอเขาจะบอกว่าเป็นอย่างนี้ทำใจได้เลยจะไม่มีโอกาสหาย
เพราะเขาต้องไปด้วยทุกครั้งเวลาไปหาหมอต้องคอยจูงมือ
เพราะจะต้องพากัน คือจะต้องจูงมือเขาเดินไงไปตรงนี้เรายังไปได้แล้วพอไปถึงตรงนั้นคุณหมอพูดซึ่งเราจิตตกมากก็ไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสที่ว่ากำลังใจเราไม่มีเลยอะ
ก็หมอพูดไม่ให้กำลังใจเลย
แต่เราจะให้กำลังใจ ลุงอะว่าไม่เป็นไรจะรักษาให้หาย แล้วเราก็บอกเขาบอกไม่เป็นไรจะรักษาให้หายจนได้แหละจริงๆแล้วอ่ะเปอร์เซ็นต์ไม่มีเลยแต่ก็หายก็ดีใจมากแหละก็บอกขอแค่ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ต้องเราไม่ต้องดูแลก็พอแล้วอ่ะ
ค่ะในวันที่นะคะเสาหลักของครอบครัวมองไม่เห็นและอาชีพหลักก็คือการขับรถนะคะเพื่อนำรายได้เข้าสู่ครอบครัววันนั้นป้าแมวรู้สึกว่ามันเหมือนหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะป้าแมวแล้วแทนที่เราจะไปทำงานได้เราก็ต้องมาดูแลสามี
ใช่ ใช่ ไม่ได้เลย
ค่ะวันนั้นก็คือคิดอย่างเดียวว่าอะไรก็ตามที่ทำให้มันดีขึ้นเราก็พยายาม
ต้องทำทุกอย่างเนี่ย
จนท้ายที่สุดมาเจอดีคอนแทคนะคะในวันที่ตาของลุงวัดมองเห็นขึ้นป้าแมวรู้สึกยังไงคะ
ค่ะ ก็ดีใจมากเลยดีใจมากๆเลยเขาขับรถได้เขาอะไรได้ก็พอแล้วก็หวังแค่นั้นเองแต่เขาก็ดีเกินคาดเขาขับไปไหนมาไหนได้หมดเลย
อยาก ค่ะ ยินดีกับครอบครัวป้าแมวกับลุงวัดด้วยนะคะอยากให้ป้าแมวฝากนิดนึงว่าหลายคนค่ะเคยติดต่อโทรเข้ามาถามนะคะว่าดีคอนแทคเนี่ยป้าไม่ได้กินเองนะฉันไม่ได้กินเองนะแฟนเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ท้ายที่สุดเขาก็ไม่ตัดสินใจนำไปรับประทานอยากให้ป้าแมวฝากนิดนึงค่ะว่าการที่เราจะตัดสินใจเรื่องนี้
คือบางครั้งเรา ทุกคนไม่อยากเสียตังค์ไม่มีตังค์แต่เราก็ต้องมีเพื่อให้เขาหายเราก็ต้องมีซื้อให้เขากินอ่ะพอเขากินเขาดีขึ้นดีขึ้นก็กินไปเลยถ้ากินนิดๆหน่อยๆผลมันจะไม่ออกมาไงนี่ให้เขากินจนเขาดีแต่ถามว่าหมดตังค์เยอะไหมก็คือก็เยอะเหมือนกันแต่เราก็ต้องยอมอ่ะ
ก็ประมาณสัก30,000 กว่าบาท
30,000 กว่าบาทได้
ที่ไปรักษามานะคะ
จนกว่าที่จะมองเห็น
ที่ซื้อยากินเนี่ย
ที่ซื้อดีคอนแทคกินแต่ตามโรงพยาบาลอันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยยาให้มาก็ไม่มีผลอะไรเลย
คือ30,000เนี่ยหมายถึงว่ากินต่อเนื่องมา
เฉพาะดีคอนแทคกินต่อเนื่อง
แต่ว่า หายตั้งแต่ของฟรีแล้วครับ หายตั้งแต่6กล่องแรกแล้วครับ
ครอบครัวป้าแมวกับลุงวัดวันนี้เราขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวดีคอนแทคนะคะซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่ต้องต่อสู้กับการมองเห็น 36,000 บาทกับการรับประทานดีคอนแทควันนี้สิ่งที่ได้แถมมาคือตามองเห็นสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับประสบการณ์ของครอบครัวนี้นะต้องขอขอบคุณมากๆค่ะก็อยากให้ถือดีคอนแทคนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะดูประสบการณ์นี้ไว้นะคะว่าในวันที่เราต้องเสียเงินเราอาจจะเสียดายแต่ในวันที่เราเสียการมองเห็น
ใช่
เราทั้งเสียใจและสูญเสียนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะทำให้อนาคตของลูกหลานเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าเพราะเขาต้องมาดูแลลุงวัดนะคะ
ใช่ แต่พอตาเห็นก็ทำเงินได้เยอะมากกว่า30,000หลาย หลายเป็นร้อยเท่าแล้ว
ค่ะคือที่กลับมาทำงานได้ตามปกติใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างแล้ว
หาเงินได้อะ
วันนี้เสียดายไหมคะ
จะได้เงินใหม่
เสียดาย
เสียดาย
เหรอ
อ๋อไม่
เงินไหม
อ๋อ
เสียดายที่หมดไปแล้วไม่เสียดายเพราะได้คืนมาเยอะกว่า
ได้คืนมาเยอะกว่า
จากลุงวัดเข้าตาหายแล้วก็ทำเงินได้ก็ช่วยเราได้เยอะ
ค่ะ
เยอะมากจ้ะ
เยอะมากนะคะขอบคุณ ลุงวัดกับป้าแมวอีกครั้งหนึ่งจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะว่าวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องการฟื้นฟูเราไม่ใช่แค่ให้ตากลับมามองเห็นแต่เป็นการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตภายในครอบครัวด้วยอยากให้ทุกท่านนะคะดูประสบการณ์ของลุงวัดกับป้าแมวเพื่อเอาไปเป็นแนวคิดในการดูแลตัวเองวันนี้ดีคอนแทคบอกได้เลยว่าเยี่ยมจริงๆค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดี
เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำชื่อแล้วก็อายุนิดนึงค่ะ
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุ82เป็นต้อกระจก
ก่อนหน้านี้ค่ะคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคอะค่ะ
ก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็น ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆน่ะมันมีการเคืองแล้วก็ถ้าใส่แว่นมันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แต่พอ
อืม
มาทานนี้ก็คือได้ผล
ค่ะ
ได้ผลดีอันนี้แค่ได้2 เดือนนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือ
ค่ะ
มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะ
อื
คือว่า
ม
ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
ค่ะ
ก็ภูมิใจที่จะ ไม่ต้องไปผ่าตัด
ค่ะ
ได้ทานนี้แล้วก็คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ค่ะก่อนหน้านี้นะคะคุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ค่ะ
อยากจะไปตัดแว่นแต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้ว
อืม
มันห
สายตาไม่สามารถ
มดสายตาท่านไม่สามารถจะตัดได้
ตัดได้
มานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหลานๆหลานลูกก็บอกว่าก็ไปได้ตัวยาอันนี้มาก็เอาเบอร์มาให้
ค่ะ
ก็ติดต่อทางนี้ก็
ค่ะ
คือว่า แม่ไม่ต้องไปผ่าแล้วต่อไปเนี้ยดีมาก
อืม
ได้ดีมากๆเลย
ค่ะ พอได้ทานไปนะคะคุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ
หายไป
หมอกหมอกก็จางลงค่ะตาผ้ามัวก็มองแจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะ
ขึ้นจ้ะ
ค่ะ
จะดีใจอะเรียกว่าคือไม่ต้องไปหาหมอนั่นแล้วคือจะใช้ตัวนี้เรื่อยๆไปดีมาก
ก็ ค่ะวันนี้นะคะคุณแม่ก็ได้บอกว่าดีใจนะคะแล้วก็ประทับใจในสินค้าดีคอนแทคเรานะคะวันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ
มั่นใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
ทานแล้วได้ปลอดภัยมากคือว่ามันจะเกี่ยวกับว่า ความดันด้วย
อืม
ความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ย
อืม
แม่ชื่อบุญรักษ์อายุ71ปี แม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
ค่ะ มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะคุณแม่
มีน้ำตาไหลน้ำตาหัวตานี่คันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ยิ่งแดงยิ่งอักเสบ
ค่ะแล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆแมงหวี่เป็นไหมคะ
จ้า จ้าเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนแมลงหวี่
แล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไป อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมากเพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้นประทับใจมันอาการมันดีมากมันหายไปเลยไม่มีอาการเหมือนเดิม แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า
ค่ะ ก็คุณแม่ได้ทานดีคอนแทคแล้วก็ประทับใจนะคะการมองเห็นที่คุณแม่มีอาการตาพร่ามัวแพ้แสงน้ำตาไหลก็หายไปค่ะเราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะต้อกระจกค่ะมีปัญหาดวงตาเราได้ทานดีคอนแทคไปนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกัน
ผมชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุ 82 ปีครับ
ค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ก็มียายในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ค่ะ หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะแล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะคุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใยที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะคุณพ่อ
ครับครับหายครับหายหมด
ค่ะ ค่ะคุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะ
ก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะก็สบายดีขับรถกลางคืนก็ได้ตาก็สว่างดีแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับ
ค่ะคุณพ่อมั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเราทานแล้วปลอดภัยค่ะ
ครับไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับ
ค่ะ คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วนะคะรู้สึกว่ามั่นใจนะคะค่ะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะน้ำตาไหลเป็นต้อนะคะหรือมีอาการนะคะเป็น วุ้นในตาเสื่อมค่ะสามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะค่ะสนใจนะคะสั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ